สวัสดีครับวันนี้ผมได้รับพัสดุหนึ่งกล่องนะครับ ลูกค้าส่งไลน์มาแล้วก็ส่งมาจากโคราชนะครับนครศรีธรรมราชนี่ มาแกะดูกันนะครับว่าเป็นพระอะไรนะครับ ค่อนข้างจะแน่นนิดนึงนะครับ โอเคนี่ครับ น่าจะเป็นล็อกเก็ตนะครับ ล็อกเก็ตหนังสือโค้งไข่ ลูกไข่นะครับพิมพ์เล็ก รุ่นแรกของหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่แกะมาแล้วครับเพื่อนๆ ครับครับครับนี่ มา มาชมกันนะครับ สององค์เลยครับนี่ผมคุยไลน์กับพี่เขาไว้นะครับ จากรูปก็ดูแท้แล้วนะครับนี่ผมเขาส่ง นี่ ส่งไลน์มาผมลองแกะดูนะครับ เช็คความเรียบร้อยของพระนิดนึง ว่าพระบินกระเทาะหรือเปล่านะครับ ถ้าโอเคเรียบร้อยก็ เดี๋ยวโอนตังค์ให้พี่เขา ตามที่ตกลงกันไว้นะครับราคา แท้ดูง่าย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อันนี้ก็แท้ดูง่ายครับแต่นี้มีเปื้อน คราบดำๆนิดนึงครับ โดยรวมก็สวยเดิมหมดครับ นี่ แต่ผมหยิบอันเดียวนะเดี๋ยวอีกอันหนึ่งจะหล่นนี่ครับนี่สวยเลย ด้านหลังจะเป็นปิดสแตนเลสนะครับนี่ ก็ใครมีอย่างนี้นะ อันนี้คือ ผมก็สันนิษฐานว่าไม่มีผงนะครับเพราะเป็นปิดหลังสแตนเลสถ้ามีผงก็สองสามแสนนะ แต่ถ้าไม่มีผงก็หลายๆหมื่นถึงแสนต้นนะครับใครมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะครับหรือว่าพระเกจิอื่นจะปล่อยให้ผมเช่านะครับก็มีช่องทาง Facebook ไอ จี YouTube ไลน์ นะครับก็แอดส่งมาได้เลยนะครับผมยินดีรับเช่านะครับ